น้องบอกว่าอยากดู
อืม
อยากดูไดโนเสาร์
อืม
นอนดูนั่งดูอยู่แค่หน้าบ้านค่ะ
แล้วเรานั่งอยู่ตรงไหนครับ
ก็อยู่ใกล้ๆน้องเลยค่ะ นั่งตรงแคร่เหมือนกัน
9 โมง 11 นาทีตามประวัติแล้วเนี่ย น้องไปไหนต่อครับ
น้องบอกว่าอยากไปเล่นใต้ต้นมะม่วง อยากไปเล่นดินหน้าบ้านน้าต่าย โอ้ น้องก็ไปเล่นกับหมา เก็บมะม่วงอยู่ตรงนั้น
ก็ปิดคอมไว้
ค่ะ ก็พับไว้ ยังไม่ได้ถอดปลั๊ก ยังไม่ได้ปิด
แล้ว
พับไว้ ยังไม่ได้ถอดปลั๊ก ยังไม่ได้ปิด
แล้ว
พับไว้ ยังไม่ได้ถอดปลั๊ก ยังไม่ได้ปิด
แล้ว
น้องสดิ้งบอกว่าน้องเองเป็นคนเตรียมโน้ตบุ๊กและค้นหาคลิปไดโนเสาร์ให้น้องชมพู่เอง ดูไปได้สองคลิป น้องชมพู่ไม่ชอบ บอกน้องสดิ้งว่าให้หาให้ใหม่ พอน้องชมพู่ได้คลิปที่ชอบ ได้คลิปที่ถูกใจ ก็ปล่อยให้น้องนั่งดูการ์ตูนไปเรื่อยๆ
3 ยังไม่ถึง 9 โมง ใช่ แต่ตอนนั้นก็แม่ก็ไม่ได้ฟันธงว่าหายตอน 9 โมง แต่ว่าแม่เห็นน้องดิ้งเดินตามน่ะ ไม่ใช่ 9 โมง 2 โมงกว่าแล้ว
ยังไงหลักฐานอะไรที่มันทำให้แบบว่าแม่มั่นใจในขนาดนี้ครับ
มั่นใจเพราะว่าป้ายิงมาจากยิง GPS ยิง GPS เข้าบ้าน คือพอดีเขาร้องเพลงชาติ บ้านหลังนั้นร้องเพลงชาติ คือ 2 โมง แล้วก็ป้าก็ทำกับข้าวกิน กินข้าวกินอะไรประมาณ 20 กว่านาที แล้วก็ออกมาคุยโทรศัพท์กับเพื่อน ประมาณ 2 โมง ประมาณ 20 หรือ 30 ประมาณนี้แหละ คือไม่ได้เช็คนาฬิกาอีก เช็คแต่ตอนเข้ากับเวลากินข้าว ดูว่า เออ พระใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ ไม่ไปหรอก ก็เลยกินข้าวเสร็จ ก็น้องเจ๋ง น้องคะนึง ดิ้นโทรศัพท์ คือรำคาญ ก็เลยออกมานอนเปล ใช่ หนวกหู ก็เลยโทรหาเพื่อนว่าแกไปวัดไหมวันนี้ ไปกี่คน ประมาณกี่คน ฉันก็อยากไปวัดนั้น วัดที่กกตูม ใช่ แล้วก็เจอน้องดิ้งเดินวนหลายรอบ ก็เลยเดินคนเดียวตอนที่ป้าถาม แล้วก็ถามว่าน้องดิ้งเดินหาใคร น้องชมพู่หาย หายนานหรือยัง หานานหรือยัง นานแล้ว แสดงว่าไม่ใช่9 โมงเพราะว่าตอนที่ป้าถามยังไม่ถึง9 โมง ตอนนั้น
คือแม่มานั่งอยู่เนี่ยแล้วแม่คุยโทรศัพท์ประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณ2 นาที3 นาทีเอง
2 นาที3 นาทีซึ่งแม่ออกมาอยู่ตรงนี้ประมาณ9:30ถูกไหมครับ
ไม่ใช่
เอ้ย8:30
ใช่
8:30
8:20 กว่านาที
8:20กว่านาทีแล้วก็
แต่ว่าคุยโทรศัพท์เรื่อยๆไปก็เห็นน้องดิ่งเดินผ่าน
เห็นน้องดิ้งเดินผ่านแล้ว
ใช่
เราเห็นพวกแก๊งจำปาไหม
ตอนนั้นแก๊งจำปายังไม่ลงมา
ครับ
ยังอยู่ข้างบนอยู่
ครับ
น้องดิ่งเดินคนเดียว
ครับ
คือ2 รอบ3 รอบ
เดินไปสุดมากหรือเดินไปหรือเดินยังไง
เดินเดินแบบรีบเลยล่ะ วบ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 เลย
อืม
แต่ รอบที่สามป้าถามรอบที่สามก็ไปนานนะ เกือบ2 นาทีถึงได้กลับขึ้นมา
อืม
แต่ป้าก็เดินขึ้นมาแล้วก็น้องดิ้งว่าไปบ้าน ป้าแตน รอบที่สามน้องเขาจะไปบ้านป้าแตน ก็นาน ถึงได้กลับขึ้นไปแล้วก็ป้าก็ไม่ได้ตามไปทันทีนะ อีกนาน ไปสาดเบ็ดโทรศัพท์แล้วก็ค่อยเดินเดินก็ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่เพราะว่า เดินขึ้นไปข้างโน้นเลยดูนาฬิกา เพิ่ง9 โมงเอง มัน หายประมาณกี่โมง น้องดิ้งไม่รู้น้องดิ้งพูดว่าอะไรน้องเล่นอยู่ตรงไหนน้องดิ้ง เล่นอยู่ตรงนี้ ใต้ น้องดิ้งก็ชี้ให้ดูก็เลยเห็นแมคโครอยู่ตรงนั้นกระป๋องกระแปงอยู่ตรงนั้น ไม่ไปไหนหรอกเด็กไม่ไปไหนหรอก เด็กอาจจะไปหลับที่ส้วม หรืออาบน้ำที่รังที่นอนที่อะไรแถวนี้ล่ะ ก็เลยไปหาไม่ได้สนใจเรื่องแมคโครแมคคาอะไรเลย ก็เลยหาไปเรื่อยๆเลย จนเจอศพแล้วก็เจอข่าว ไม่รู้มันไปโผล่ได้ไง
น้องบอกว่าอยากดู
อืม
ไดโนเสาร์
อืม
นอนดูนั่งดูอยู่แค่หน้าบ้านค่ะ
อืมแล้วเรานั่งอยู่ตรงไหนครับ
ก็อยู่ใกล้ๆน้องเลยค่ะนั่งตรงแคร่เหมือนกัน
9:11ตามประวัติแล้วเนี่ย น้องไปไหนต่อครับ
น้องบอกว่าอยากไปเล่นใต้ต้นมะม่วงอยากไปเล่นดินหน้าบ้านน้าต่าย
อืม
โอ้น้องก็ไปเล่นกับหมาเก็บมะม่วงอยู่ตรงนั้น
ก็ปิดคอมไว้
ค่ะก็ พับไว้
อืม
ยังไม่ได้ถอดปลั๊กยังไม่ได้ปิด
แล้ว
พับไว้
อืม
ยังไม่ได้ถอดปลั๊กยังไม่ได้ปิด
แล้ว
พับไว้
อืม
ยังไม่ได้ถอดปลั๊กยังไม่ได้ปิด
แล้ว